ครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมาซื้อเหรียญ Luna กันที่ราคา สิบ ดอลลาร์นะครับ ดูว่าเราจะมี Luna ในกระเป๋าเท่าไหร่นะครับ รถมาเช็คระยะว่างไม่มีอะไรทำ <laughs> ไปลองกันดูครับ นี้ราคา Luna ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งสอง นะครับนะ เรามาลองกันดูนะครับ ก็มาทำการกด buy นะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ สิบ บี ยู เอส ดี ดูนะครับ เราจะมี Luna เท่าไหร่ครับ <laughs> โอ้พอมาดูใน wallet ครับ มีประมาณ เจ็ด ล้านกว่า Luna นะ <laughs> รวยละรวยละทำตามนะครับ อันนี้เฮียทำเป็นคอนเทนต์เฉยๆ อยากจะบันทึกตัวเองไว้เป็นหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ว่าซื้อเหรียญที่ราคาตกต่ำที่สุดเลยไม่รู้จะต่ำยังไงแล้วครับ ตามไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินเฮียเพียงแค่อยากมีส่วนร่วมในวันประวัติศาสตร์แค่นั้นเองครับ ให้น้องๆได้ดูว่า ถ้าวันนี้เราซื้อ Luna ที่เงิน สิบ ดอลน่ะเราจะมีเหรียญ Luna ประมาณเจ็ดล้านห้าแสนเหรียญกันเลยทีเดียวนะครับกำลังใจให้พวกคุณนะ เป็นกำลังใจให้พวกคุณครับ แล้วก็จงลงทุนในหลาย ๆ พอร์ต อย่าไปลงทุนพอร์ตเดียว ทุนมันคือความเสี่ยงนะครับ เงินอยู่กับเรา ใช้จ่ายอย่างเหมาะสม เรามีลูกมีพ่อมีแม่ที่ต้องดูแลคนข้างหลังอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นลงทุนอะไรให้มีสติกันนิดนึงนะครับ